สวัสดีครับ เปิดกล้องที่คอกวัวนะครับ วันนี้จะพามาดู อ่างน้ำ สำหรับวัวนะครับ ซึ่งเราไม่ต้องมาเสียเวลาเติมน้ำเลยนะครับ ใช้เป็นวาล์วปิดเปิดอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ต่อ เชื่อมกันทั้งหมดสามบ่อนะครับ คือข้างในสองบ่อเพื่อให้ เวลาเขาหิวพร้อมกันเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาแย่งกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็นานๆจะมากินทีหรอกครับ มาทีละตัวสองตัวนะครับ ก็จะ พอดีสำหรับ การเลี้ยงวัวสักหกเจ็ดตัวได้ครับ นี่ครับ พอเหมาะพอควรพอดีนะครับ ไม่ต้องแย่งกันมากนะครับ นี่ครับสองบ่อด้านใน อันนี้เป็น บ่อด้านนอกนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้เติมน้ำแล้วก็เวลา จะล้างทำความสะอาดแล้วก็ ไล่ ทำความสะอาดด้านในสองตัวเนี้ยแล้วก็มาปล่อยน้ำที่ด้านนอกนะครับ วิธีการเติมน้ำก็ต่อบอลวาล์วนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น วาล์วปิดเปิดอัตโนมัตินะครับ ซึ่ง ใช้งานมานานพอสมควรดูตะไคร่น้ำจับนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นท่อน้ำทิ้งนะครับ ซึ่งเวลาถ้าถ้าเราเปิดนะครับ ไม่มั่นใจว่าเปิดได้ไหมนี่ครับ นี่ครับถ้าเราเปิด นะครับ น้ำก็จะไหลออกด้านล่าง ตรงนี้นะครับ นี่ครับ เวลาล้างทำความสะอาดนะครับ เราก็ไล่น้ำจากบ่อนี้ ไปที่บ่อนี้นะครับ แล้วก็เพื่อให้มันไหล ลงมายังบ่อนี้นะครับ อ่ะตอนนี้ขอปิดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็นานๆก็จะมาทำความสะอาดทีครับ ซึ่งดูบ่อนี้ ดูจากสภาพก็ไม่ได้ทำความสะอาดนานนะครับ ก็ นะครับ วิธีการทำนะครับ จะพามาดูเลย นะครับ ก็วางบ่อ ด้านในสองอันให้ได้ระดับนะครับ แล้วก็เชื่อม อ่าข้องอลงด้านล่างนะครับนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นะครับ จะเห็นว่าจะมีสะดืออ่างนะครับ แล้วก็มาเชื่อมข้องอต่อจาก บ่อนี้นะครับโอ้ยเนาะ อ่ะบ่อนี้นะครับ เชื่อมนะครับ เป็นท่อขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็จะมาโผล่ ที่ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ ตรงนี้ ใส่ข้องออีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ เชื่อมแล้วก็เป็นบ่อน้ำทิ้ง ตรงนี้นะครับ วิธีการทำก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ การจับระดับน้ำนะครับ ข้าง ข้างในเนี้ยให้มันเท่ากันนะครับ ส่วนด้านนอกเนี้ย ให้มันต่ำกว่าเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลา ทำความสะอาดนะครับ น้ำมันจะได้ไหลมามาบ่อนี้ได้นะครับ แต่ตัวเนี้ยมัน อ่ามันต่ำเกินนะครับ ให้ให้มันเหลื่อมกันสักประมาณห้าเซนก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมผมไม่ได้จับระดับนะครับ ก็คือใช้สายตาวัดเลยนะครับ ก็ใช้งานมาจะครบปีแล้วครับ ไม่เคยรั่วเลย ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะมันเป็นบ่อขนาดเล็กนะครับ มันแรงดันน้ำไม่เยอะนะครับ มันก็เลยไม่มีการรั่ว ไม่มีการแตกซึมใดๆนะครับ นี่ครับ นี่ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ เทคนิคง่ายๆหรือเราจะต่อเข้าไป ด้านในตรงกลางนู้นก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องเก็บ อ่าพวกท่อดีๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว พวกวัวมาเหยียบเดี๋ยวมันจะแตกได้นะครับ โอเค คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สั้นๆนะครับ อ่าเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ